วันนี้มางานไทยรัฐแฟร์นะคะ เขาบอกวันนี้มีศรรามน้ำเพชรนะคะ
เปรียบตัวข้านี้ดังศรรามแต่ปล่อยฉันหิวใจของเธอได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกใจให้เลย
มาดูโชว์แล้วมากินร้านอร่อยเยอะมากค่ะ ส่วนมามูยกที่ดังๆมาไว้ที่นี่ และมีร้านดาราด้วยนะคะ
ครับอีสานบ้านเฮาครับผืนละ 200 บาทครับ
โอ้โห อีสานบ้านเฮาติ เป็นพรีเซนเตอร์ให้ด้วยหลอกกันในทีวี โอ้สวยนี่ดาราเขาก็มาออกบูธกันนะคะ
เที่ยวท่องกับ Tong Na Nart จะพาไปเที่ยวไทยรัฐแฟร์ค่ะ
วันนี้มางานไทยรัฐแฟร์นะคะ มากินมามูมาดูโชว์ค่ะ วันนี้คือวันที่ 8 นะคะ ว้าว ตอนบ่าย 3:35 มีศรรามน้ำเพชรนะคะ
วันที่ 9 10 11 ก็เป็นศิลปินท่านอื่นตามเวลาเลยนะคะ
อันดับแรกเราต้องมากินก่อนนะคะ หอยจ้อปูแม่วนาค่ะ คนเยอะมาก ร้านนี้ก็คือแกงเขียวหวานสถานฟ้านะคะกะละมังใหญ่ ๆ เลย แกงเขียวหวานไก่นะคะ โอ้ร้านนี้คือร้านหนึ่งสตรีทฟู้ดนะคะ ขายอะไรเอ่ย ขายหมึกไข่ทอดนะคะ ตรงนี้สายมูค่ะ
ชวนมามูจะตั้งอยู่ทั้ง4มุมของงาน เห็นว่าอัญเชิญองค์จริงมาเลยนะคะ
เจ้าปู่ศรีสุโธ เจ้าย่าศรีปทุมมานะคะ ท้าวเวสสุวรรณ
ยกมาเอาใจสายมูโดยเฉพาะค่ะ จากนี้ชวนมากินกันต่อเลยนะคะ
ข้าวหลามจิ๋วสี่พี่น้องนะคะ ข้าวหลามจิ๋วบางคนทีกระบอกละ 25 บาทนะคะ สูตรบางคนทีค่ะ ส่วนอันนี้เขาเรียกข้าวหลามช็อตนะคะ นี่มีหลายรสด้วยนะคะ โอ้แล้วแต่เราจะเลือกว่าจะเอารสไหนนะคะ กุ้งแช่น้ำปลา8 ริ้วนะคะ เขาก็ขายเป็นชุดชุดละ 100 บาทนะคะ นอกจากจะมีกุ้งก็มีหอยนางรมด้วยราคาเดียวกันเลยนะคะ แต่ว่าอีกอันหนึ่งก็คือเป็นปลาแซลมอน 120 บาทนะคะ แม่ประนาม <laughs> ยายทำให้หลานขาย เราเคยเจอที่เอ็มสเฟียร์นะคะร้านนี้
ค่ะ ไปเปิดบูธค่ะ
<laughs> ใช่ไหมคะกุหลาบจริงเหรอคะเนี่ย
ค่ะดอกจริงค่ะ
ว้าว เป็นขนมไทยๆ แบบโบราณนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
นี่นะคะ ขนมโค
ค่ะ
โอ้โห มีทุกอย่างเลย
อันนี้ก็สาคูทางใต้ค่ะ
อ๋อ นี่สาคูแท้
ใช่ค่ะ
นี่ขนมกล้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ขนมกล้วย
น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ
อันนี้ดาวล้อมเดือนค่ะ
นี่นะคะ
ค่ะ คล้ายๆขนมใส่ไส้
ขนมเหมือนเปียกปูนเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ตะโก้นะคะ
ค่ะ
อ๋ออันนี้วุ้นแน่เลย แต่อันนี้เป็นก็วุ้นเหมือนกันโอ้ยนี่ขนมตาล ขนมถ้วยนะคะ
ได้ค่ะ ทุกอย่าง 60 ค่ะ
อ๋อทุกอย่าง60 บาทนะคะอ๋อโอ้ยมีขนมด้านโน้นอีก มีเยอะมากเลยอ่ะ ว้าว นี่โอ้เดี๋ยวเราต้องมาอุดหนุนแล้วล่ะเราชอบมากเลย
ขนมชั้นทำเป็นรูปดอกไม้ค่ะ
นี่ อันนี้ดาวล้อมเดือน มาถึงก็ประเดิมนะคะ ร้านยายทำให้หลานขายนะคะโอ้อันนี้เป็นขนมปังเกลือสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ กรอบหอมเนยช่ำๆแสนจินดาหมูแผ่น อันนี้หมูฝอยนะคะอ๋อให้ชิมเหรอคะ
ได้ค่ะ
ทำไมชิ้นใหญ่จังเลยอ่ะ
ชิ้นใหญ่อร่อยคำโตค่ะ
อ๋อ <laughs> อันนี้คือให้ชิมนะคะโอ้โหเกรงใจมากเลย อืม อืม กรอบมากเลยอ่ะ
100 บาทจ้ะ
ไซส์เล็ก 100 บาท
แล้วก็ถ้าไซส์กลาง200แล้วก็มี300จ้ะ
อืม อืมอันนี้200อันนี้300อ๋อตามนี้เลยอ๋อทอดแหลกนะคะ เดี๋ยวเจอโอ้โห น้ำพริกเกียงเย็นตาโฟค่ะ นี่โอ้โห
และชิมได้นะคะเส้นหมี่ของเจ๊เอียง
นี่ตัวอย่างนะคะทีเด็ดยำ
ซื้อมาหลายที่ไง
เป็นลูกชิ้นนะคะอ๋อร้านนี้ก็ทีเด็ดยำนะคะโอ้โห นี่ยำทีก็เครื่องแน่นๆแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นดองเหมือนสไตล์เกาหลีนะคะร้านเจ๊แมนก๋วยเตี๋ยวแห้งกระเทยนะคะ อันนี้เขาก็เป็นพุดดิ้งไข่มุกเวลาหวานนะคะอุ้ยตั้งชื่อ <laughs> จ้า อันนี้พุดดิ้งชาไทย พุดดิ้งมะพร้าวน้ำหอมชิ้นปั้นสด <laughs> จ้า จ้าโอ้ปั้นสดๆเห็นๆเลยนะคะนี่ ขอแอบดูหน่อยนะคะโอ้โห นี่แล้วก็ลงหม้อแบบนี้นะคะ โอ้ยสุกแบบนี้นะขนมโมจิมังกรทองนี่สแกนสิงห์บุรีค่ะทัศนัยโคตรทอง
เอา
<laughs> เจ้าของร้านเหรอร้านนี้ก็มานะคะ ปุยแสบปากนะคะ ตอนนี้เป็นร้านดารานะคะไก่ย่างอังกอร์บ่ายสามกอ อันนี้เป็นของไทยรัฐนะคะบะหมี่มาเฟียไก่ทอดด้วย อ้าววันนี้น้ำพริกลุงลงเอ้ย วันนี้ลูกชิ้นหมูหันคุณลุงลงมาด้วยนะคะไปชิมแล้วลูกชิ้นหมูหันร้านเอกอร่อยนะคะ โอ้ก็จะเป็นน้ำพริก แกงใต้นะคะโอ้โหแกงใต้ แกงคั่วกระดูกหมูนะคะเขาภูสิน
คร
แซ่บัแบบมีศิลป์มาเปิดร้านขายของนะคะ
บ ครับสวัสดีครั
จ้า
บ
โอ้โหขายอะไรบ้างคะเนี่ย
วันนี้มีปลาร้าครับขวดละ35 บาท3ขวด100นะครับแล้วก็มีผ้าขาวม้าจากชุมชนนะครับอีสานบ้านเฮาครับผืนละ 200 บาทครับคนอีสานเลยครับทำไมสวยจังเลย
จ้า ไหน โอ้โห อีสานบ้านเฮาติโอ้ เป็นลูกอีสานแต่ไปโตภาคเหนือค่ะ
บอก โอ้ครับสวยมากเลย
เขาเรียกอีสานล้านนาใช่ไหมคะโอ้อันนี้มีพะโล้ขาหมูครัวบ้านเอนะคะ
ครับครับ
โอ้เป็นชุดเป็นชุดร้านโกเป็ดก็คือพี่เป็ดเชิญยิ้มนั่นเองนะคะ
ขนมจีนกะลาน้ำยาใต้ไหมคะ
ขนมจีนกะลาเป็ดเชิญยิ้มอ้อใหญ่จังเลยอ่ะ โอ้อันนี้คือ
เป็นไก่ฟักนะคะเป็นพริกแกงใต้ค่ะหม้อนี้เป็น้ปลากะทิพริกแกงใต้ค่ะ
จ้า โอ โห แกงใต้หรอยนะเขาเรียกอร่อยใช่ไหม
อร่อยนะครับผมทำเอง
อ้าว
นี่เลยผมทำเอง
<laughs> มาแล้วพี่เป็ด
ผมทำเองนี่ทำเองทั้งหมดนี่ครับ ผมนี่แกงไก่ฟักเลยเห็นเลยนี่
อืม เอา
นี่ไก่เป็นไก่เลยครับไม่มีวิญญาณไก่ของผมนี่ชัดเจนเลยอร่อยมาก
โอ้โหโอ้โหไม่วิญญาณเลย
แล้วโดยเฉพาะนี่น้ำยาใต้เนี่ย นี่น้ำยาใต้ อยากให้กินนะอยากให้กินลองกินดูครับฝีมือคุณเป็ดเอง
อื
นะครับ
ม
นี่ ขนมจีนกะลานี่
โอ้โหอยู่ในกะลานะคะ
นะ เนี่ยเตรียมทำกะลานี่กำลังสั่งกะลาอยู่ย่างต้องนึกถึงเมืองตรัง แต่ซาลาเปาหมูย่างเมืองตรังตอนนี้เป็น signature ของจังหวัดตรังนะครับ ท่านยังไม่เคยได้ลองกิน แล้วก็สังขยา มีทั้งนึ่งทั้งทอด นะครับ ทั้งนึ่งทั้งทอด แล้วก็มีสังขยานี่ signature ของจังหวัดตรัง สังขยาเกิดมาก่อนผมเกิดอีก ผมกินแต่ผมเด็กๆยังเล็กๆอยู่เลย
อ๋อ
แล้ววันนี้ของฝากจากเมืองตรังอยากให้ทุกคนได้กิน ไปนะครับเพจไทยรัฐ
ผลิตภัณฑ์จากโรงเรียนไทยรัฐวิทยานะคะ
มาหลายจังหวัดค่ะ
แป๊บเดียวนะพี่เรียนจบแล้ว
อ๋อมาหลายจังหวัด
ใครอยากได้ทอง
ไหนอ๋อนี่เชียงใหม่เชียงใหม่กะเจ้าโอ้
พวงกุญแจลูกปัดจากพัทลุงครับ
อันนี้พวงงามอ๋อเคสยาดมย่ามชาวเขานะคะ229 บาทเมื่อกี้
ใช่ อันนี้ใบเล็ก
มีเล็กมีใหญ่นะคะ
จะเป็นใบเล็กลักษณะใช่ค่ะสองไซส์ค่ะ
นี่น่ารักตรงนี้แหละ <laughs> นี่ย่ามชาวเขานะคะ จืดพรีเซนเตอร์ค่ะ คุณเรือนขวัญ ร้านนี้เค้กวิเศษนะคะหน้าสวยๆร้านอุไรรัตน์เชียงใหม่ <laughs> อุไรรัตน์เชียงใหม่ก็ต้องเป็นอาหารเหนือนะคะ โหไส้อั่วหมูกระจก น้ำพริกหนุ่ม ปลาทูมหาชัยนี่เราซื้อประจำการันตีความอร่อยเลยนะคะร้านนี้ปลาทูไม่เค็มแล้วก็มีปลาทูแบบนี้ด้วยปลาทูซาเตียะต้นตำรับนครศรีธรรมราชโอ้โหปลาล้วนๆเลย แกงขี้เหล็กปลาย่าง อันนี้ หน่อไม้สดผัดไก่บ้านนะคะ
ไทยรัฐแฟร์ จัดที่ชั้น G ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 8-11 พฤษภาคมนี้นะคะ
ข้าวเกรียบนายเกาะข้าวเกรียบผักหวานข้าวเกรียบเห็ดม่วงนะคะแล้วก็ข้าวเกรียบเห็ดหอมข้าวแท่งเมนูอาหารรูปแบบแท่งกินง่าย <laughs> ก็คืออันนี้เลยใช่ไหมคะวันนี้เป็นข้าวเหนียว <laughs> อ๋อค่ะ อ๋อนี่เป็นข้าวเหนียวลาบหมู อ๋อก็คือสำเร็จรูปเลย อ๋อแล้วขอดูอ๋อแท่งละ35 บาทนะคะว้าวดูอันนี้ก่อน
รับสอนด้วยไหมครับ
ลาซานญ่าลาซานญ่าสั่งวันนี้อร่อยตั้งแต่เมื่อวาน <laughs> ลาซานญ่าแฮมชีสโอ้โห อันนี้ลาซานญ่าผักโขมอบชีส อันนี้ลาซานญ่า double cheese ลาซานญ่า Hawaiian เราลองดูนะคะ อันนี้ถาดเท่าไหร่ถ้าแบบเนี้ย
ถาดละ120 บาท เอ้ย150 บาทครับผม
อ๋อถาดละ150 บาท แต่ถ้าเป็นชิ้นชิ้นละ
120ครับ
120
ใช้ของสดทำทั้งหมดนะครับควรทาน
น่ากินอ่ะ
อ๋อ
วันนี้เดี๋ยวเก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้แค่2 วันนะครับ
เมื่อกี้สั่งผักโขมอบชีสนะคะ
2 ชิ้น 240ครับผม
แต่ถ้าจะทานเลยเขาก็อุ่นให้นะคะขาหมูตอกซุงบางรักโอ้โห
อันนี้1 ชิ้นนะครับ
นี่มีตัวอย่างให้ดูนะคะ ลูกชิ้น ร้านอะไรเนาะ อ๋อ ร้านนี้เองปุ๊เรือสำเภา ร้านเจ๊เบียร์ทะเลทอด นี่ก็เป็นร้านข้าวเกรียบอีกร้านหนึ่งนะคะข้าวเกรียบเฮเด ดูนะคะ บรรยากาศนะคะ โอ้หอยเจ้าปูนะคะ ราคานะคะ นี่มีตั้งแต่ปูธรรมดา กุ้งธรรมดา ปูพิเศษนะคะ จึ๊บ โอ้โห เส้นใหญ่มากเลย อันนี้ต้องไปทอดเองใช่ไหม
มีบริการทอดให้ฟรีค่ะลูกค้าสั่งแล้วทอดให้ใหม่ทุกออเดอร์เลย
อ๋อมีบริการด้วยโอ้ มีบริการทอดให้ด้วย แกงเขียวหวานครัวอรัญญานะคะ ไทยรัฐแฟร์ มากินมาโมมาดูโชว์นะคะ นอกจากของกินก็มีของใช้นะคะ
มีโปรโมชั่นค่ะ ตัวละ3ตัวนี้เนี่ยจะซื้อ1แถม1ทุกตัวเลย อันนี้ซื้อ3ขวดนะคะ
อ๋อ
ก็จะแถมกระเป๋า
หมูยอร้านนี้อร่อย ถ้าไม่พร้อมกินก็ซื้อแบบนี้ไป ถ้าจะพร้อมกินก็ซื้อแบบนี้ไป เดี๋ยวเราจะมาลองซาลาเปาไส้หมูย่างเมืองตรังนะคะ หมูสับกับหมูย่างอย่างละลูกค่ะ ตอนนี้นั่งแล้ว <laughs> ซาลาเปา
ซาลาเปา
นี
เป็ดครั่บผมสวัสดีลูก
จีนกะลา <laughs> แล้วก็มีขนมจีนด้วยนะคะดาราเยอะจังเลย
ติมกันละซาลาเปาปูเป็ดกินขนมจีนกัน
เจ้าของร้านนะคะ โอ้โห
เลยเอาน้องๆหน้างานมาช่วย
สวยๆทั้งนั้นเลย
present หน่อย present หน่อย
present นี่นะคะ เวทีหลักนะคะ จะมาปักหลักดูศรรามน้ำเพชรนะคะ
จบไม่จบตา นอกจากสายกินแล้วสายมูสายดูโชว์ก็ต้องมาที่งานนี้นะห้ามพลาดจริงๆ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวเราจะมีโชว์จากลิเก คนดัง
เรามาเจอลูกชิ้นปิ้งย่างทศพลหิมพานต์นะคะ โอ้ยเจอน้องผักบุ้งด้วย ค่ะ คนหล่อใส่อะไรก็หล่อนะคะ เต่าภูสินโอ มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ด้วย นี่ลูกสาวลงอีทโปงลางนะคะ อ้าวคุณอีทนั่งอยู่ข้างหลังนะคะ อ๋อคุณเฟิร์นโอ้พระเอก <laughs> ขนมปังถั่วขาว อ่านว่าร้านอะไรคะ
จริงๆอ่ะ YB ครับ
อ๋อ YB
YB มันมาจาก white bean นั่นแหละ
อ๋อไว้ที่แปลว่าขาวอะเหรออ๋อ
ใช่ครับผมมันก็คือ white bean ที่มาจากถั่วขาวนั่นแหละครับ
อ๋อ ถั่วขาว ก็คือขนมปังถั่วขาวแบบนี้นะคะ
ครับผม
อ๋อ
ใครเป็นเบาหวานเลี้ยวมาทางนี้เลยนะครับนี่ขนมปังถั่วขาวกินแล้วไม่เป็นเบาหวานนะครับบางคนไม่เป็นแล้วกินก็ไม่เป็น
<laughs> อ๋อวันไหนเราลองซิเราลองซิเป็นไง นี่คือถั่วขาว อ๋อ นี่วันนี้เรามาเจอร้านคนหล่อนะคะ อยู่ไหนเอ่ย
สวัสดีครั
อ๋อ
บวันนี้นะครับขนมปังถั่วขาวส่งตรงจากมือแอมพีรวัตรเองครับผมนี
จ้า โอ่้ต้องรับมอบแล้ว
รับมอบ
จ้านี่นะคะ
ขอบคุณครั บ อย่าลืมนะครับกดกระดิ่ง Subscribe ด้วยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อ้าวคุณผัดไทย อังกอใบสามกอวันนี้ดาราเขาก็มาออกบูธกันนะคะนี่คุณแจ็คกะรีนคุณแจ็คกะรีน เวทีนะคะ นี่คุณขวัญอุสามณีนะคะ โอ้สวยแถวนี้ก็จะเป็นร้านดาราหมดเลยนะคะที่เดินผ่านเขาบอกว่าตัวจริงหล่อกว่าในทีวี
โชคดีเนี่ยเห็นไหมแม่รักก็ดีใจเลย
<laughs> ลูกชิ้นหมูหันครัวลุงลงนะคะ
บ่าย 3 โมงตรง นาทีทอง 32 บาท 32 นาทีค่ะ ตอนนี้น้องแบงค์ศรรามมารอแล้วค่ะ เห็นชุดเพชรไหมคะ
เปรียบตัวข้านี้ดังศรพระรามยิ่งปากกลางใจผู้ใดก็ตามต้องลงมนตราจนไม่อาจห้ามดวงใจให้ไปจากฉัน แม้น้ำหลั่งไหลยังคันหา นอนมือลืมตาร้องไห้ครวญครันเรียกหาแต่เพียงชื่อฉันสอนพระรามปากกลางใจพลันนะจงเมตตา สู่งานไทยรัฐแฟร์มากินมามู มาดูโชว์สำหรับงานนี้นะครับขอบคุณไทยรัฐนะครับไทยรัฐทีวีนะครับที่ นึกถึงพระเอกศรรามนะครับให้พระเอกศรรามได้มายืนอยู่บนเวทีแห่งนี้นะครับได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้งานดีๆแบบนี้นะครับมีของกินของอร่อยเพียบเลยนะครับสมกับชื่องานเลยนะครับมากินมามูมาดูโชว์นะครับวันนี้เป็นวันแรกเท่านั้นเองนะครับวันแรกพระเอกศรรามนะครับมาวันแรกเลยมาพร้อมกับต้อมเด็กวัดเสียงหวานครับเมื่อสักครู่นี้นะครับเพลงศรพระรามนะครับล่าสุดก็ครบ11 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับรักเขาอยู่เขาไม่รู้ว่าเรารัก อยากจะควักเอาหัวใจ ให้เห็น อยากบอกรักหนักหัวใจพูดไม่เป็นแอบมองในใจเป็น ไม่เว้นจะเอา ก็ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งเพลงนะครับในดวงใจของทุกท่านนะครับเพลงระแวงรักนะครับเป็นเพลงของพี่สาวของแม่เองนะครับพี่น้ำเพชรนะครับศรรามน้ำเพชรนะครับวันนี้นะครับเป็นวันแรกนะครับของงานไทยรัฐแฟร์นะครับก็มีพี่ๆนะครับศิลปินดารามากมายนะครับมาออกบูธนะครับก็ฝากทุกท่านนะครับช่วยกันอุดหนุนนะครับมีแต่ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะครับเรามาฟังเพลงนี้กันต่อนะครับช่วยกันร้องด้วยนะครับเพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงที่มีความหมายดีๆและก็เชื่อว่าจะต้องฮิวใจทุกคนได้ดีอย่างแน่นอนนะครับกับเพลงนี้นะครับเพลงอะไรครับ ใช่เหรอดูท่าก่อน ให้ฉันฮิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจไม่มีอะไรในความหวังดีน้ำใจนะครับจากแฟนคลับทุกท่านนะครับ ขอบคุณแม่จิ๋มพี่ปอนด้วยนะครับแล้วก็แม่แดงนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่แดงนะครับมารอตั้งแต่เช้าครับขอบพระคุณครับ เราฟังเพลงช้าๆกันมา3 เพลงแล้วเนาะ อยากสนุกกันหรือยังครับ อยากสนุกกันแล้วหรือยัง แดนเซอร์พร้อมหรือเปล่า พร้อมจะปวดขาไปกับเพลงศรรามหรือยังครับ ใครบ่นนะว่างานที่แล้วยังไม่หายปวดเข่าเลย นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณกำลังใจนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเพลงสนุกสนุกกันนะ ทุนมันไปเดือนหกกลับบ้านเฮามารุ่นเดือนหกอยู่เมืองหลวงแล้วไม่ทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาไม่ทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาบนน้ำกันศาสนากลับคืนมาลองต้องสักทีโอ้ ขอบคุณครับ สามชาหน่อย โอ้ตาอายุวันตาและน้องเอ๋ยพี่มานั่งน้ำตา น้องอายุ30 30ทำไมยังสวยวันนี้ ช่วยมา ป้าป้าป้า ตกกลางหน่อย อยากรวยชูมือขึ้นมาป้าป้าป้าสุดยอดทางนี้หน่อยครับ ป้าป้าป้าเฮ้ยเชื่อ ขอดูราคาด้านหลังหน่อยได้ไหมครับ ป้าป้าป้า เฮ้ย เฮ้ย 50ดูสิยังสวย60ดูสิยังสวย70ดูสิยังสวย80 90นี่มาแล้ว ดูสิ ยังสวย
กินน้ำก่อน คอแห้ง
ใจมันคงจะขาดนอนรอพระดาบแทงสอกปักเข้าหัวใจ ขอเป็นคนพิเศษได้ไหมคืนนี้ ถ้าความรักเข้าตาเสน่หาของเธอ ใจ เธอยิ้มก็อดไม่ไหวอยากได้ทันที แม่ยอมจะทำใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยอายุมันให้ใจ จะหลดมนตราแม่มาดนใจจะให้รักได้ไหม ไปสองคนไปเห็นไหม ไปไหม ไป
ขอบคุณแดนเซอร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะเต้นใส่ไม่ยั้งเลยขอบคุณมากค่ะ เป็นยังไงบ้างคะฝั่งนี้แบงค์พันซับเหงื่อหน่อยได้ไหมคะ เอาอีกไหมคะ เอาอีกไหมคะ
แต่สนุกไหมครับตรงนี้
ขอบคุณแม่แม่
สนุกมากๆค่ะ งานมีถึงวันที่ 11 พฤษภาคมนะคะ ยังมีศิลปินรอขึ้นเวทีอีกนะคะ
ของเต็มมือเลยค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ